นี่แม่นเห็ดเพาะบ่นี่เห็ดเพาะอ๋อเห็ดเพาะ
40 ก็บ่ลดให้ค่อยแหละ
นี่เห็ดเพาะ
ลดให้ค่อยนะปะ
ขายกิโลเท่าไหร่นี่แม่
280
กิโลละ280
จ้ะ
โอ้ เห็ดเพาะ พี่น้อง
3 โล
เห็ดเพาะ
เราเอาไปแล้วเราเอาไปแล้ว
240
เฮ็ดอะไรจะว่าเรื่องละ
240
คอยบ่ได้เว้าเขาว่าเงินบาท
ครับ
เงินข่อยว่า เงินเท่าไรเฮ้ยข่อยว่าหั่นนะ
คันกลับมาซื้อนี่จะทันบ่บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ ขี้คร้านถือไปนำไหลไปนำนี่แหละ ขากลับมาค่อยแวะมาซื้อครับ280พี่น้อง นี่เป็นสั่งกันอยู่นี่เลย พี่น้องเอาหามาขายเห็ด เป็นกระสอบกระสอบเลย นี่ครับ เห็ดเพาะมีแต่แนวเป็นแซ่บครับแมนครับ เนาะ
280จ้า
เห็ดจ้าจ้า
เห็ดเห็ดเห็ดนะครับเนาะ
จ้าจ้าติดได้เด้อติดได้เด้อ
นี่ก็เห็ดนี่เห็ดหยังอาจารย์นั้นก็บ่ค่อยฮู้จักเลยครับเนาะว่าเห็ดหยังเห็ดผึ้งบ่
ได้หมดเลย
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังนี่เอ้ย
เห็ดผึ้งจ้า
เห็ดผึ้งบ่
เห็ดผึ้งทามจ้าแซ่บๆจ้า
เห็ดผึ้งทาง
ผึ้งทาม
ผึ้งทางเนาะโอ้เอาไปต้มเนาะ
ต้มไปแกงจ้าแซ่บ
นึ่งก็แซ่บเนาะนึ่งก็แซ่บเนาะนึ่งจ้ำแจ่วพี่น้อง
แซ่บ
อ๋อตัว ไล่ไปนำ กลืนน้ำลายไปนำ สำบายดีแม่เอ้ยขายดีอยู่บ่
โอ้ย พอดีปานใด
บ่สำบายดีเอ้ย ข้าวต้ม